สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถซีดานค่ายยุโรป รถที่เอามารีวิวในวันนี้ ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ด้วยราคามือสองณปัจจุบันจับต้องง่าย การใช้งานโดยทั่วไปทนถึก และที่สำคัญสำหรับคันนี้ เป็นรถที่เป็น rare item สำหรับใครที่หาใช้งานในชีวิตประจำวันครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Mercedes-Benz E-Class W210 E230 5 Speed และรถคันนี้ขายนะครับ หากใครสนใจดูรายละเอียดได้ที่คอมเมนต์ครับ E-Class เป็นรถในกลุ่ม Executive Car หรือว่า E Segment ของทางค่าย Mercedes-Benz เป็นรถเจเนเรชันที่ 2 ของในกลุ่ม E-Class ซึ่งก่อนหน้านั้นก็คือ W124 ครับ ตอนเปิดตัวถือว่าได้รับความฮือฮาพอสมควร เนื่องจากว่า body style เปลี่ยนโฉมไปจากเดิมค่อนข้างเยอะ จากที่เคยเป็นเหลี่ยมคม กลายเป็นโค้งมนทั้งคัน ตอนนั้นที่เปิดตัวมันมีความรู้สึกขัดแย้งหลายอย่างครับ หลายคนบอกว่าโอเค แต่หลายคนบอกว่าไม่ชอบผิด character ของตัวเบนซ์แต่ต้องถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งของทาง Mercedes-Benz ที่ขายได้ดีมากครับ เปิดตัวครั้งแรกในปี 1993 จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด 5 เจนครับ เจนที่ 1 W124 ในปี 1993 เจนที่ 2 W210 ในปี 1996 เจนที่ 3 W211 ในปี 2003 เจนที่ 4 W212 ในปี 2010 และเจนที่ 5 W213 ในปี 2017 ครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้คือ Mercedes-Benz E-Class E230 เกียร์ 5 สปีด เจนที่ 2 รหัส W210 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 1996 จนถึงปี 2003 และรถคันนี้จดทะเบียนในปี 2003 ครับสำหรับรถรุ่นนี้ที่ลุงบอกว่าเป็น rare item สำหรับคนที่หาใช้ในชีวิตประจำวัน ก็เพราะว่ามันเป็นเครื่อง M ตอง 1 ที่ใช้เกียร์ 5 สปีดครับ ถือว่าเป็นโฉมสุดท้ายของรถในตระกูลนี้ เป็นเครื่องกับเกียร์รุ่นหนึ่งที่ทนทานและใช้งานได้ประหยัดครับ มาดูเครื่องยนต์กัน วิธีเปิดฝากระโปรง เวลาดึงสลักภายในห้องโดยสารแล้ว ยกฝากระโปรงขึ้น จะมีลิ้นให้ดึงแบบ 124 ครับ เลเบลและเพลทที่รถเดิมควรจะต้องมี 1 2 3 และ 4 ครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางตรง ขับ 2 ขับหลัง ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด 2.3 ลิตร รหัส M ตอง 1.970 หรือ .974 แบบ 4 สูบเรียง double overhead camshaft 16 วาล์ว 148 แรงม้า แรงบิด 220 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด 5G Tronic มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0 ถึง 100 10.7 วินาที top speed 215 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวมีขนาด 5.7 เมตรครับ วิธีการดูรถเดิมของ W210 จะใกล้เคียงกับ W124 ครับ ดู mark เหมือนกันเลย จุดแรกก็คือประตูด้านหน้าครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวาจะมี mark อยู่ จุดที่ 2 จะอยู่ตรงบริเวณนี้ แต่เท่าที่เคยเห็นมา mark มันค่อนข้างบางมากครับ บางคันอาจจะเดิมบางแต่ว่าโดนทำสีกลบ จุดที่ 3 ประตูแถว 2 ครับ จะมี mark อยู่ 2 จุดด้านบน จุดที่ 4 จะอยู่ใต้กลอนประตูบริเวณนี้ครับ คันนี้ก็โดนทำสีกลบเช่นเดียวกัน โดยปกติจะต้องมี 12 จุดครับ แต่บางทีเราเห็นแค่จุดใดจุดหนึ่ง ฝั่งละด้านก็เพียงพอแล้ว เพราะเวลาในการตอกบางทีเขาตอกหนาตอกบางครับ หรือทำสีกลบ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone ด้านหลังเป็น multi-link ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง 4 ล้อ พ่วงด้วย ABS TCS BA และ EBA ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด 195 65 15 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงาน ล้อหน้าใส่ได้ตั้งแต่ 205 จนถึง 235 ล้อหลังใส่ได้ตั้งแต่ 205 จนถึง 275 ปัจจุบันคันนี้ใส่ล้อดาวของ AMG ใส่ยาง 215 50 17 ทั้ง 4 ล้อ ก็ยังถือว่าอยู่ในสเปคครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 140 มิลลิเมตรน้ำหนักรถ 1.35 ตันครับ ความสูงของตัวรถ 142 เซนติเมตร หลังคารับน้ำหนักที่จุดละ 100 กิโลกรัมครับ โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style เป็นแบบซีดาน แพลตฟอร์ม W210 แพลตฟอร์มครับ body style จะมีแบบ 4 ประตูซีดาน และ 5 ประตู wagon ครับ ถังน้ำมันมีขนาด 65 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 95 ครับ แต่ปัจจุบันลุงเห็นเขาใช้ E20 กันก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้าเป็นลุงเองลุงจะเปลี่ยนเกี่ยวกับท่อยางทั้งหมดก่อนครับ มาดูภายในกัน ระบบกุญแจจะเป็นแบบอินฟราเรดสังเกตได้จากตรงนี้ครับ สัญญาณตัวรับจะอยู่ที่กระจกมองหลังครับ กระจกทุกบานจะต้องมีโลโก้เบนซ์ครับ กระจกมองข้างจะเป็นแบบ2เลนซ้อนกันเฉพาะขวามือครับ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ วัสดุ soft touch soft touch บริเวณนี้เป็นพลาสติกครับ หนังและด้านล่างเป็นผ้าครับ มีไฟ welcome light หรือว่าไฟ ground light มาให้ทั้ง 4 บานครับ ปรับพวงมาลัยไฟฟ้าได้ 4 ทิศทาง ปรับเบาะที่นั่งคนขับได้ 10 ทิศทาง memory เบาะได้ 3 ตำแหน่ง เบาะที่นั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 10 ทิศทางครับ ตัวปรับจะอยู่ที่ประตู เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะด้านหน้า เอาเบาะด้านหน้าลง ยกเบาะด้านหลังนี่เบาะด้านหลังลง ปรับพนักพิง และปรับหัวหมอนขึ้นลงครับ เพลทที่เสา B สติ๊กเกอร์ service ที่เสา A บางคนซีเรียสครับ แต่โดยส่วนตัวลุงเฉยๆ มีที่พักเท้ามาให้ แต่ไม่มีแป้นพลาสติกรองครับ เบรกมือเป็นแบบเท้าเหยียบครับ ล็อก ปลดล็อกตรงนี้ครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ปรับไฟหน้าสูงต่ำ สวิตช์เปิดปิดไฟหน้าและไฟตัดหมอก ไฟหน้าเปิดแบบนี้ครับ ไฟตัดหมอกให้ดึง แต่เวลาปิด บิดอย่างเดียว พอถึงตำแหน่งศูนย์แล้ว มันจะปิดไฟตัดหมอกให้ด้วยครับ ช่องแอร์สำหรับใครที่จะไปหารถมือสองมาใช้ อย่างหนึ่งที่มันดูยากก็คือเกี่ยวกับเรื่องของไมล์รถครับ เพราะอาจจะกรอก็ได้ เปลี่ยนมาก็ได้ วิธีการที่ควรดูประกอบอีกอย่างก็คือดูเกี่ยวกับร่องรอยการใช้งานครับ อย่างคันนี้เป็นรถไมล์200,000 โล เราลองดูวัสดุครับ การใช้งานโดยทั่วไปสีสันของตัวเบาะ แผงผ้าแผงประตูเป็นยังไง จากประสบการณ์ที่ลุงเคยเจอ ถ้าเกินกว่านี้ส่วนใหญ่ตัวเบาะมักจะแตกครับ เสียรูปและแตกบริเวณนี้ พวงมาลัยเป็นแบบ 4 ก้าน ด้านบนกับด้านล่าง เป็นลายไม้ ด้านข้างหุ้มด้วยหนัง ขนาดกับวงกระชับมือดีครับ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ ปรับได้ 4 ทิศทาง เดินหน้า ถอยหลัง ขึ้นบน และลงล่างครับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือปรับได้ 4 ระดับ มีระบบ Cruise Control มาให้ด้วย เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น 3 หน้าจอหลักจากซ้ายไปขวา อุณหภูมิน้ำ น้ำมัน ความเร็วได้ถึง 240 ขวามือจะเป็นวัดรอบ ด้านล่างจะเป็นไฟสัญญาณเตือนต่างๆ Trip A Trip B Overall เวลา และอุณหภูมิครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง หรูหราตามสไตล์ในยุค 2000 ครับ การใช้งานโดยทั่วไปตำแหน่งการวางเกี่ยวกับปุ่มและอุปกรณ์ต่างๆ ถือว่าทำได้ดีครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง วัสดุจะเป็น soft touch ทั้งหมดครับ ยกเว้นบริเวณตรงกลางที่ตกแต่งด้วยลายไม้ ช่องแอร์วางคู่กัน 2 ช่อง ที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้า พับหัวหมอนเบาะแถว 2 สวิตช์ไฟฉุกเฉิน ล็อกประตู ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติ และควบคุมอุณหภูมิแยกโซนซ้ายขวา อุณหภูมิทางด้านซ้ายมือ ปรับอุณหภูมิมีฮีตเตอร์ด้วยครับ ไล่ฝ้าด้านหน้า อากาศภายในภายนอก กรองอากาศ ไล่ฝ้าด้านหลัง ปรับอุณหภูมิทางด้านขวา ระบบแอร์อัตโนมัติด้านขวา โหมดการใช้งานทางด้านซ้ายมือ ปุ่ม Air Compressor เปิดปิดการทำงานและแรงลมได้ 7 ระดับครับ ปุ่ม Rest แล้วก็โหมดการใช้งานด้านขวา ปุ่ม Rest หรือปุ่ม Reset เป็นปุ่มที่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถครับ วิธีการใช้งานกดค้าง 5 วินาทีปึ๊บเห็นไหมครับ จะขึ้นเป็นเกี่ยวกับโหมดการใช้งาน เอาเท่าที่ลุงจำได้นะครับ 1. เป็นเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิอากาศภายในตัวรถ เวลาที่เรากดเลื่อนเราสามารถกดเลื่อนได้ครับ มันจะมีถึง 43 ฟังก์ชันทีเดียว เดี๋ยวไล่ให้ดูนะ เอาตัวที่ลุงพอรู้บ้างนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งลุงได้ข้อมูลมาจากตัวเว็บไซต์ของ Benz Owner นะครับ เดี๋ยวไล่ดูก่อนนะ เอาที่พอมีข้อมูลอยู่บ้าง อย่างตัวโหมด 7 ตัวนี้ก็คือแรงดันน้ำยาแอร์ครับ 6 จะเป็นอุณหภูมิเครื่องยนต์จะบอกได้ละเอียดกว่าที่หน้าปัดนะครับ ว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะนี่แจ้งว่า 70 5 อุณหภูมิภายในช่องแอร์ครับ 4 อันนี้ลุงไม่มั่นใจ 3 เป็นอุณหภูมิเซ็นเซอร์การถ่ายเทความร้อน 2 อุณหภูมิภายนอก 1 อุณหภูมิภายใน ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เกี่ยวกับฟังก์ชันการใช้งานบางตัว มันจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับแบตเตอรี่ด้วยครับ ว่ามีโวลต์อยู่เท่าไหร่ ประมาณนี้ครับ วิทยุขนาดวันดิน แต่อันนี้ไม่ใช่ของเดิมจากโรงงานครับ เก๊ะเก็บของความลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ ที่จุดบุหรี่กับที่เขี่ยบุหรี่ครับ เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด 5G Tronic ดูยังไง นี่ครับ ตัว D แล้วก็ 4 อันนี้ถือว่าเป็น 5 สปีดนะ มีโหมดการใช้งานอยู่ 2 โหมดครับ โหมด Standard กับโหมดออกตัวในทางลื่น สามารถจอดแปะได้ครับ สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บาน ล็อกกระจก โดยส่วนตัวลุงชอบการวางตำแหน่งในลักษณะนี้ครับ เพราะใครก็สามารถใช้งานได้ และอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องกลัวมันช็อตเวลาที่ฝนตกหนักครับ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ถังขยะ ที่พักแขนวัสดุเป็น soft touch ครับ ขนาดกับความยาวเหมาะสมกับตัวรถครับ ข้างใต้เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ครับ ความลึกประมาณ 1 ฝ่ามือ ด้านในบุด้วยสักหลาด มีช่องแอร์มาให้ด้วย เลยทำหน้าที่คล้ายตู้เก็บอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็นได้ครับ ตำแหน่งการใช้งานดีมากครับ คล่องแคล่ว ทางด้านขวามือตัววัสดุเป็น soft touch ตำแหน่งกับพวงมาลัยดีมากครับ เก๊ะใส่ของมีลูกกุญแจสามารถล็อกเก๊ะได้ด้วยครับ ข้างในถือว่าค่อนข้างแคบถ้าเทียบกับขนาดตัวรถ ตัววัสดุด้านในหุ้มด้วยสักหลาดครับ ที่ฝาด้านหน้ามีที่วางแก้วมาให้2ช่อง และตรงกลางเป็นช่องเสียบเหรียญครับ มีไฟส่องเก๊ะมาให้ด้วยครับ เอกสารคู่มือ book service ครบครับ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ ไฟส่องห้องโดยสารและไฟส่องแผนที่ แยกฟังก์ชันการใช้งานกันชัดเจนครับ ไฟส่องแผนที่ ไฟส่องห้องโดยสาร ไฟห้องโดยสารแถว 2 ครับ ม่านบังแดด วัสดุดีครับ แต่ตัววัสดุหุ้มลุงไม่ชอบ เพราะเวลาใช้งานไปนานๆ มันจะเลอะเปรอะเปื้อนแบบนี้ครับ ด้านในมีกระจกส่องหน้ามาให้ทั้งสองอัน เวลาเปิดออกไฟจะติดครับ แต่ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชอบหักกันบ่อยๆครับ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคามีมาให้ 4 อันครับ เบาะที่นั่งคนขับตามสไตล์เบนซ์ครับ นั่งสบายมาก ตัววัสดุจะเป็นหนัง 2 ชนิดครับ หนังทึบกับหนังรู บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเรา ตัวเบาะค่อนข้างแบครับ ปีกเบาะถือว่าใหญ่หนาพอสมควร แต่คนตัวใหญ่นั่งสบายครับ หัวหมอนปรับความสูงด้วยไฟฟ้าครับ แต่ที่สำคัญมันสามารถปรับเอนมาด้านหน้าได้ทำให้รับกับตำแหน่งศีรษะตรงนี้ลุงชอบมากครับ เบาะด้านข้างคนขับเป็นเบาะไฟฟ้า ปรับได้ 10 ทิศทางเช่นเดียวกัน ตำแหน่งเบาะณปัจจุบันตรงนี้ลุงปรับต่ำสุดครับ legroom จุดที่แคบที่สุด กำปั้นไก่ 2 นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมาก สามารถเหยียดเท้าได้สุดทั้งสองข้างเท่ากันเลยครับ เวลาที่เราเหยียดเท้าสุดมีพื้นที่เหลือจากคอนโซล 4 นิ้วครับ Headroom ตำแหน่งเบาะปรับต่ำสุดมีอยู่ประมาณ 3 กำปั้นครับ แต่เวลานั่งความสูงของตัวเบาะไม่ได้ดูอึดอัดนะ กระจกประตูลงได้สุดทั้ง 4 บาน ประตูด้านหน้าจะกว้างกว่าด้านหลังนิดนึงครับ แต่เสาซีดีมากติดนิดเดียวเอง แผงประตูแถว 2 วัสดุ soft touch soft touch พลาสติกอัดขึ้นรูป หนังและบริเวณนี้เป็นผ้าครับ มีช่องใส่เอกสารและที่เขี่ยบุหรี่มาให้ครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้ามีกระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้ 2 ใบครับ ด้านหลังคอนโซลกลางมีช่องแอร์แถว 2 มาให้ 2 ช่องครับ เบาะแถว 2 นั่งดีมากครับ ตัวเบาะใหญ่ หนา กว้าง นั่งสบาย พนักพิงอยู่ในองศาที่ดีครับ นั่งแล้วเนี่ยเดินทางไกลเหมือนกับนั่งโซฟา ติตรงหัวหมอนนิดนึงครับ มันไม่สามารถปรับเอนมาด้านหน้าได้ เลยขาดนิดนึง Headroom 1 กำปั้นไก่ 3 นิ้วครับ Legroom จุดที่แคบที่สุด 1 กำปั้นครับ พื้นที่วางเท้าเวลาเบาะด้านหน้าต่ำสุด ถือว่าสอดเท้าได้สุดนะครับ แต่มันจะติดปลายเท้านิดนึง ถ้าขยับออกมาหน่อย ก็จะดีขึ้น แต่ว่าโดยรวมถือว่านั่งทางไกลสบายครับ ที่พักแขนมีขนาดใหญ่ครับ ยาว หนานุ่ม สบาย ตำแหน่งกระยะถือว่าดีมากครับ ด้านหน้า จะมีที่วางแก้วมาให้ 2 ช่องครับ ด้านซ้ายกับด้านขวา ใส่แก้วได้ใหญ่สุดขนาด 22 ออนซ์ แต่ตรงกลางบริเวณนี้จะสามารถใส่แก้วขนาด 30-32 ออนซ์ได้ครับ แต่เวลาใส่แก้วตรงกลางจะใส่ได้แค่ใบเดียวเท่านั้น และด้านในที่วางแก้วจะเป็นชุดปฐมพยาบาลด้วยครับ ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 หัวหมอนไม่มี พนักพิงแข็ง เพราะว่าติดที่พักแขนครับ เบาะถือว่าโอเค แต่พื้นที่วางเท้า ไม่มีเป็นของตัวเองครับ เพราะติดซุ้มเพลาขับครับ ถ้าเรานั่งในลักษณะนี้คงไม่ดีแน่ เหมือนนั่งยองตลอดการเดินทาง เพราะฉะนั้นต้องแชร์พื้นที่วางเท้า กับตำแหน่งที่ 3 กับตำแหน่งที่ 4 ถึงจะนั่งได้สบายขึ้นครับ ตำแหน่งนี้ถ้าไม่ติดหัวหมอน ผู้ใหญ่นั่งได้ เด็กนั่งโอเคกว่าครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ 3 จุด ถ้าเก็บดีๆ นั่งไม่ทิ่มดักครับ ไฟ2ห้องโดยสารแถว 2 อยู่ตรงนี้ และใช้สวิตช์ควบคุมชุดเดียวกับด้านหน้าครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ด้วยวิธีการไขกุญแจแล้วกดปุ่มครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระมีขนาด 600 ลิตรครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่มันไม่สามารถพับเบาะแถว 2 ราบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระได้ เอาเป็นว่าเน้นเฉพาะรถนั่งใช้งานอย่างเดียวครับ ไม่สามารถวางกระเป๋าในแนวตั้งได้ครับ พื้นที่ขนาดนี้ลุงเข้ามานอนได้สบายครับ สัญญาณสามเหลี่ยมฉุกเฉินอยู่ที่ฝากระโปรงครับ ไฟห้องเก็บสัมภาระอยู่ตรงนี้ครับ ที่เก็บแม่แรงชุดเครื่องมือและยางอะไหล่อยู่ข้างใต้ครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปติดถังแก๊สโดนัทแล้ว วางพอดีเป๊ะเลย ด้านข้างทางด้านซ้ายและด้านขวาจะเป็นที่ใส่ของครับ ตรงนี้ลองเอาขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรใส่ให้ดู
ข้อดี 1. เครื่องยนต์ตอง 1 บวกกับเกียร์ 5 สปีด ใช้งานได้ดีประหยัดทนทานไม่จุกจิกครับ 2. W210 เป็นรถที่ระบบไฟฟ้าไม่ค่อยเยอะ เลยไม่รวนเวลาซ่อมไม่จุกจิก 3. ค่าซ่อมบำรุงณปัจจุบันค่อนข้างต่ำ ซ่อมแล้วจบ จ่ายหลักหมื่น เจอกันอีกทีหลักแสนกิโลครับ 4. เครื่อง M ตอง 1 เป็นเครื่องที่ดมแก๊สทน ประหยัดด้วย ของลุงตกกิโลละบาท 70 จนถึงบาท 90 ครับ 5. อะไหล่เชียงกงเยอะมาก ของแต่งเพียบ เห็นแล้วใจสั่นครับ 6. ภายในกว้างขวาง นั่งสบายทั้งสองแถว เดินทางไกลชิลครับ 7. ระบบช่วงล่างยุโรป นุ่มนวลชวนฝัน ค่าซ่อมยกชุดอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทที่ CJ Auto ครับ ข้อเสีย 1. ระบบแอร์รถยุโรป เย็นสู้แอร์รถญี่ปุ่นไม่ได้สำหรับใครที่มีรถรุ่นนี้อยู่และแอร์ไม่เย็น แนะนำให้ลองเช็คกรองแอร์ก่อนเอาไปซ่อมครับ 2. ภายในห้องโดยสารดูเชย ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในยุคเดียวกัน 3. เกี่ยวกับเรื่องรูปร่างหน้าตาของรถรุ่นนี้ บางคนว่ามันดูดี บางคนว่ามันไม่มีความเป็นเบนซ์ บางคนว่ามันดูน่าเกลียด แต่โดยส่วนตัวลุงว่ามันดูคลาสสิกครับ อันนี้นานาจิตตัง 4. เป็นรถยนต์รุ่นหนึ่งที่จัดทรงยากมาก โดยเฉพาะด้านหน้าไฟ4ดวงที่จะจัดให้มันเท่ากัน อันนี้ป๋าสมฝากบอกมาครับ 5. ค่าภาษีสังคมที่ต้องจ่ายมากกว่ารถญี่ปุ่น เช่น ทิปเด็กในลานจอดรถ หลายคนคงงงว่าลุงเอามาพูดทำไม แต่มันเป็นเรื่องจริงนะ อาการประจำรุ่น 1. เกี่ยวกับเครื่องยนต์คอมเพรสเซอร์ ระบบ supercharge ถ้าถึงเวลาต้องเปลี่ยนครับ งบตั้งแต่ 20,000 จนถึง 50,000 บาท 2. คอนโซลแตก กรอบแตกเสื่อมตามสภาพ หรือเนื่องจากความร้อนในรถที่จอดตากแดดบ่อยๆครับ 3. เกี่ยวกับเรื่องระบบความร้อน รถบางคันที่ลุงเจอ เวลาเป็นมือสอง เขาซ่อมแค่พอให้มันวิ่งได้ครับ ไม่ยอมเคลียร์ทั้งระบบ เลยทำให้มันเป็นปัญหาเรื้อรัง 4. เกี่ยวกับระบบท่อน้ำทั้งหมด เสื่อมตามสภาพครับ 5. เกี่ยวกับระบบเกียร์อัตโนมัติทั้ง 4 สปีดและ 5 สปีด ค่าใช้จ่ายเวลา overhaul หรือซ่อมเกียร์โดยรวม 5 สปีดจะแพงกว่าครับ แต่มันไม่ได้เป็นรถที่เกียร์เสียง่ายขนาดนั้น และซ่อมแต่ละทีใช้งานได้ยาวๆครับ
อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 8-9 กิโลลิตร นอกเมือง 12-14 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10-11 กิโลลิตรครับ ตรงนี้ลุงพูดถึงในเครื่องยนต์ที่มีสภาพสมบูรณ์นะ แต่ถ้าใครจับดมแก๊สอย่างคันนี้ ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1.60 บาทจนถึง1.90 บาท ตังค์ครับ คู่เปรียบ 1 BMW E39 2 Volvo S80 และ 3 Audi A6 ครับ ราคามือหนึ่งทั้งโฉมซีดานและแวกอนอยู่ที่ 3-4 ล้านบาทครับสำหรับราคามือ 2 ณ ปัจจุบันเอาว่าเป็นรถที่แบบใช้งานนะ เริ่มต้นตั้งแต่ 1.5 จนถึง 3 แสนครับ ขึ้นอยู่กับปี เครื่องสภาพและของแต่งสำหรับโฉมแวกอน โดยส่วนตัวลุงมองว่าราคาขึ้นอยู่กับความพอใจครับ กับ Mercedes-Benz W210 ณ ปัจจุบันมือ 2 เล่นได้อยู่แล้วครับ เล่นได้แบบสบายๆด้วย แต่ถ้าใครหารุ่นนี้มาใช้ได้ ลุงถือว่าตอบโจทย์กับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากครับ เพราะใช้งานในเมืองก็ได้ นอกเมืองก็ดี อัตราการสิ้นเปลืองถือว่ายอมรับได้ครับ ยิ่งถ้าจับดมแก๊สแบบคันนี้แล้ว คุณเดินทางไปไหน ถือว่าชิลมากครับ เพราะเครื่อง M ตอง1มันทนทานไม่จุกจิกอยู่แล้ว และตัว W210 มันขึ้นชื่อในเรื่องของความอึดถึกทน ณ ปัจจุบันคุณซ่อมหลักหมื่น แต่วิ่งได้เป็นแสนกิโลครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Mercedes-Benz W210 ตัว E230 5 Speed ตัวนี้ถือว่าลงตัวครับในเรื่องของการใช้งานโดยทั่วไป ลุงชอบครับมันประหยัดดี และใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายครับ พอเป็นเกียร์ 5 สปีดแล้วหลายคนอาจจะกลัวในเรื่องของค่าซ่อมเกียร์ แต่เท่าที่เคยสัมผัสหรือเคยผ่านมือมา ถือว่าเป็นเกียร์รุ่นหนึ่งที่ทนครับ ไม่ค่อยมีปัญหานะ ถึงว่าใครบอกว่าค่าซ่อมมันจะแพงก็จริง แต่น้อยมากครับที่จะเห็นรถที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเกียร์รุ่นนี้ การใช้งานโดยทั่วไปเกี่ยวกับรถเดิมๆ ถือว่าโอเคมากครับ ดีงามมาก อย่างคันนี้เองเนี่ย ล้อเดิมติดรถเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะ อันนี้ลุงไปเปลี่ยนใส่ล้อดาวมาลองใช้งานดู มันแข็งขึ้น firm ขึ้นนิดนึงครับสำหรับใครที่ชอบขับรถในความเร็วสูง ถ้าใส่ล้อแบบนี้ถือว่าโอเคขึ้นครับ แต่ถ้าใช้ล้อเดิมก็จะนุ่มย้วยๆ feeling ของเบนซ์ ความเป็นเบนซ์มันก็ยังเป็นเบนซ์อยู่ครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณณปัจจุบันลุงว่ามันไม่ควรเกิน 200,000 บาท และหาใช้งานได้สบายๆ